เสียหญ้า
เสียหญ้าบ่อันนี้เป็นสาวมังกรบ่น้อง
แม่น
เจ้าซื้อนี่เลอ
ชื่อสาวเวียนจ้า
สาวเวียนผู้นี้ซื้อในใดเนาะจ้า
หอม
สาวห้อมสาวห้อมคนสวยอ่ามื้อนี้ออกไห้ออกสวนเนาะไปเก็บย่างอยู่ไห้น้อง
มักแตง
มักแตงบ่คือแทงไห้ของสาวห้อมวิถีชีวิตสาวลาวของชุมเผ่าบรูชุมเผ่ามังกองอ๋อตอนนี้สาวห้อมก็สิเก็บมักแตงเลยทุกคน ฮกคักเนาะเทียงไห้เจ้าเนาะ
<laughs> ครั้งแรก
อ๋อคันเวลาเจ้าเฮ็ดไห้ตะกี้แต่ตอนเจ้าซักข้าวไห้นี่เจ้านอนบ่
เออนอน
อ๋ออันนี้มันแม่นใบหยังนี่พอเจ้าเจ้าเฮ็ดสิมามุงนี่นะ
อันนี้ใบตาวนี่
ใบตาวบ่
แม่น
อ๋ออันนี้สำหรับอ่าตูบของไอ้พ่อนี่ประมาณจักปีจึงมันพัง
สี่ห้าปีหั่นแหละ
สี่ห้า ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นมักแตงหยังนี่เนาะ
อยู่
ฮะ
แกแกระวัง
มันแกลยวงโอ้เฮ็ดให้คันบ่มีอาหารต้องกินมักแตงบ่น้อง
แม่
โอ้
สมมุติว่าเราเอาพื้นแต่ให้นี่เราเฮ็ดถือว่าเรา
ทิม
แบกครับทิ่ม มันแห้งครับถือว่า มันลอกโลด
โอ้ ตอนแรกน่ะมันมาโลด
มาโลด
สบายดีจ้าผู้สาว
โดยสบายดี
ไปใส่น้อ
สิไปเสียหญ้า
เสียหญ้าบ่อันนี้เป็นสาวมังกรบ่น้อง
แม่น
เจ้าซื้อนี่เลอ
ชื่อสาวเวียนจ้า
สาวเวียนผู้นี้ซื้อในใดเนาะจ้า
หอม
สาวห้อมสาวห้อมคนสวยอ่ามื้อนี้ออกไห้ออกสวนเนาะไปเก็บย่างอยู่ไห้น้อง
มักแตง
มักแตงบ่อ๋อมักแตงดกบ่
บ่ได้ดอกก็พอกิน
อ๋อผู้ใดเนาะปลูกมักแตงสาวงามบ่
แม่น
อ๋อสาวเวียนก็ปลูกมักแตง อ่าสาวสาวสาวห้องก็ปลูกมักแตง
แม่
ก็คือมื้อนี้น้องสองคนอ่าเอาให้งานกันบ่หรือว่าจังใดน้อง
เอ๊ะดังแม่นจ้ะ แม่นเอา <laughs> เอาแฮงกัน
เอาให้งานกัน มื้อนี้อ่าสาวห้อมออกให้เจ้าก่อน
แม่น
มื้ออื่นเจ้าออกให้สาวห้อม โอ้ทุกคนนี่สาวลาวอ่าวิถีชีวิตสาวลาวเผ่ามังกรสาวสู่บ้านป่าออกไห้ออกสวนมื้อนี้พี่น้องไปไสนี่นะไปเอามักแตง
แม่
โอ้อันนี้มันให้เจ้าหมดบ่น้อง อันนี้นะให้เจ้าหมดบ่ มันมีจักเอ่อเจ้าของอันนี้นะ
ให้สาวเวียน
ให้สาวเวียน ให้จุดนี้มีสองเจ้าของบ่
แม่
ส่วนให้เจ้าอยู่ไสน้อง โอ้อยู่ภูนี่บ่ โอ้ทุกคนมื้อนี้เฮาก็ ขออ่าไปเบิ่งอ่าให้ของสาวหอมอายไปได้บ่สาวหอม ไปเบิ่งได้บ่ให้เจ้า
ได้
ได้บ่
อืม
อ๋อเอาตอนนี้ก็ไปเบิ่งให้ของสาวหอมอยู่ไสทุกคน อัปเดตไปที่ชีวิตสาวลาว ส่วนเผ่าบรูมังกร สาวเวียนก็มาบ่มื้อนี้บ่น้อง
อืม
ป้า หายพี่น้องเห็นบ่เขาก็จะปลูกอยู่ให้ อยู่อ่าอยู่ภูพี่น้องเอ้ยนี่ เจ้าก็เคยไปทางบ่น้องหายจุดนี้บ่
เฮ้ย
เคยอยู่ โอ้ ไห้ไห้อยู่ไสจะว่าว่าเจ้าไปนอนไห้ไปนอนไห้ อยู่นี่แหละ
แม่น
อยู่ไสเถียงไห้เจ้า โอ้ใกล้สิฮอดแล้วบ่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็ไปเบิ่งไปที่ชีวิตสาวหอมคนสวย ชาวบ้านป่าชนเผ่ามังกร ออกไห้ออกสวน ยามตอนเที่ยง จะปลูกหยังแหน่อยู่อยู่ไห้นี่น้อง ฮะ
แ
มักแตงบ่ โอ้ มักแตงแล้วก็มักเฟส แล้วก็คิง
ม่
โอ้มื้อนี้พ่อแม่เจ้าบ่ได้ออกไห้บ่
โยโตโซย
ฮะ อยู่ไสจะบ่มักแตงอ่ะ
อืม
เห็นยังเห็นยังตอดจ้ะนะ ก็เจ้า ต่อบ่ แล้วเลยแล้วเลยสะฮอนนี่บ่ได้แล้ว เฮ้ยบ่ได้เป่าเป็นนะแม่งอดตอดแล้ว แม่งอด
ไปจับไม่ใช่น่ะนะ
อยู่ไสจะจับนะ สะหอมอยู่ไส ไปเบิ่งแล้วไหม
ยาน
แม่นใช่จะว่าต่อต่อ
เต้นเต้น
โอ้ยแต่นั่นนี่นะ โอ้ยน้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องให้เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็อยู่ให้อยู่สวนเห็นบ่คันเวลาเอ็ดให้เขาเจ้าต้องปลูกมักแตงเด้อทุกคนนี่ มักแตงเห็นบ่พี่น้อง มักแตงกัวอ๋อมาเก็บมักแตง
แม่
อ๋อหลังจากเอาเอาให้งานกันแล้วก็มาเก็บมักแตงเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแรงๆแล้วเนาะสิกลับเฮือนกลับซานแล้วทุกคนไปไปเบิ่งอาเที่ยงให้ของสาวหอมพี่น้องอันนี้สาวเวียนได้เขาเจ้าก็ออกให้ออกสวนพี่น้องตามภูตามฟ้าตามดงเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ยนี่วิถีชีวิตของสาวลาวอยู่บ้านดอยพี่น้องเอ้ยอยู่กับตีนหุบเขาหรือว่าภูเขา นี่ เขางามเนาะสาวหอมเนาะ คนก็งามเขาก็งาม <laughs> เมื่อนี้มีสาวลาวพาเอามักแตงอยู่ไห้อยู่สวนอันนี้บ่สาวหอมจะว่าตูบตูบเจ้านะ
แม่น
โอ้ตูบนั่นแหละที่เจ้าไปนอนตลอดเจ้าโทรหาคอยมื้อนั้น โอ้มีภายในพาเจ้าไปนอนจุดนี้มีผู้บ่าวบ่
บ่
บ่เคย <laughs> มีแต่นอนไปเฮ็ดให้เนาะ
แม่น
เสียยาให้ไอ้พ่อก็อ้องให้มื้อนี้บ่ โอ้อยู่ไสไอ้พ่อน่ะ อยู่พุ่นอ้า ทุกคนเลยคักไอ้เลยทุกคนเห็นบ่อ่าเที่ยงให้ของสาวหอมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เขาเจ้าก็มาเฮ็ดด้วยจักไม้อย่างนี้แหละพี่น้องเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดเห็นบ่เขาเจ้าก็สิมามุงพี่น้อง เห็นบ่เที่ยงให้ของสาวหอมคนสวยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่จักไม้หยังล่ะพี่น้องโอ้โคตรสวยเลยพี่น้องคันเวลาเฮาอยู่นี่มันก็สิเย็นนิดหนึ่งเด้ อันนี้จะเป็นอ่า ใบตาวพี่น้อง โอ้ เที่ยงให้เขาเจ้ามุงด้วยใบไม้ทุกคนเลยมันสิแปลกเลยทุกคน นี่ โอ้มีมักแตงหลายเด้อ อ๋อมักแตงโคตรหลายเลยทุกคน อันนี้จะเป็นเทียงหายของสาวหอมเห็นบ่อันนี้ก็ก็คือใบใบตาวพี่น้องเขาเจ้าก็สิมาอ่ามุ่งเฮ็ดอ่าเทียงให้เทียงหน้าก็ได้ทุกคนเลยคันเฮาเฮ็ดอ่ามันก็งามมันก็ฮอดอ่าสิบปลายกว่าปีทุกคนเห็นบ่ สบายดีพ่อ
เจ้าสบายดี
มื้อนี้ไปนอนให้บ่
บ่จะหน่อยกลับ
อ๋อไปเสียหญ้าให้
แม่น
โอ้คักเนาะเทียงให้เจ้าเนาะ
<laughs> พักแล้ว
อ๋อคันเวลาเจ้าเฮ็ดให้ตะกี้แต่ตอนเจ้าซักข้าวให้นี่เจ้านอนบ่
เออนอน
อ๋ออันนี้มันมันใบหยังนี่พอเจ้าเจ้าเฮ็ดสิมามุงนี่นะ
อันนี้ใบตาวนี่
ใบตาวบ่
แม่น
อ๋ออันนี้สำหรับอ่าตูบของไอ้พ่อนี่ประมาณจักปีจึงมันพัง
สี่ห้าปีหั่นแหละ
สี่ห้าปีบ่
อืม
โอ้ใบตาวทุกคนเลย
อืม
เขาเจ้ากาสิมามุงเฮ็ดตูบได้สี่ห้าปีแสดงว่าทนเติบเนาะ
อืม
นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นอีพอของสาวหอมได้เฮาก็มาเยี่ยมมายามมื้อนี้บังเอิญอีพอสาวหอมอ่าออกไห้ออกสวนพี่น้องเป็นจังได๋ทีมงานเฮาฮีมักแตกแล้วเนาะเจ้ารักบ่หรือว่าเจ้าข้อ
อืม ขอแล้ว
คอแล้วเจ้าข้อน้ำไผ
เจ้าของเพื่อนอนุญาตแล้ว
เดี๋ยวค่อยสิถามก่อนเด้อเป็นจังได๋เบาแก้วข้อเลยบ่ไอ้พ่อ
ขอแล้ว
คอแล้วแล้วว่าจังได๋แล้วว่านะ
อืม เออเพิ่นว่า
ถามว่าบ่ผิดฮีตก็เอาเลยแหละ
เออ
เอาย่านฮีต
เออเพิ่น
<laughs> โอ้ยบ่ได้แล้วเบาแก้วนี่มักแตงหน่วยหนึงก็คือห้าสิบพันกีบเด้อ กินไปแล้วบ่ต้องกลับต้องเสียหญ้าให้สำเร็จแล้ว
ย่านย่านเอาหมูพุทธ
<laughs> โอ้ยพี่น้องทีมงานเอาเฮ็ดแล้วพี่น้องไอ้กะเขตชนบทเวลาเขาเฮ็ดไร่สวนต้องปลูกอ่ามักแตงอยู่ไร่สวนนะอันนี้จะเป็นบ่อน บ่อนเขาเจ้านอนพี่น้อง
อ่าใส่ในการเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องหรือว่าล้างถ้วยล้างบวงก็ได้เนาะ มาใน เพิ่นมานอนนี่บ่แม่นเด้อทุกคนตอนแรกเพิ่นก็เมื่อคือกัน ต้องได้ไปกลับคู่มือคู่มือแบบนี้แหละทุกคนเฮ้ยเนาะ
ย่างเอาแล้วบ่มีรถ
มีรถเนาะ
นี่ก็คือแทงไห้ของสาวหอมวิถีชีวิตสาวลาวของชุมเผ่าบรูชุมเผ่ามังกองหมู่บ้านของสาวหอมเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่ภูพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเจ้าก็สิออกเสียหญ้าให้ทุกคนเขาเจ้าต้องมาเฮ็ดไว้เที่ยงให้พี่น้องอยู่ไร่เด้คันเวลาเฮาอ่าเมื่อแบบบ่ทันเวลาก็ต้องนอนอยู่ไร่เลยทุกคนเห็นบ่เขาเจ้าก็มาเฮ็ดก็งามๆพี่น้องอันนี้อ่าสาวหอมบ่ว่ามักแตงอยู่ไร่หลายแม่นบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยกะผู้ใดปลูกไอ้พ่อหรือว่าสาวหอมมาปลูก
อันนั้นสาวหอมกลับมา แม่นางหอมนั่นแหละ
โอ้แล้วก็ได้ยินชาวเฮามาว่าอยู่ไร่คอยคอยปลูกอ่ามีข้าวมีมักแตงมีมักเฟสมักเขือแล้วก็ขิงแม่นบ่
แม่น
โอ้คันเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนต้องปลูกมีหลายแนวเนาะ
อืม
โอ้ทุกคนเลยอันนี้ก็คือมักแตงเจ้าเก็บไว้บ่
บ่ครับอันนั้นข้อยเก็บข้อยยินปากเจ้ามาแต่พุ่นนั่นแหละ
โอ
เจ้ามาแต่บ้านก็คือข้อยคิดว่าคนบ้านเดียวแต่ว่า
้
ข้อยบ่ฮู้เจ้ามาหั่นน่ะ
อ๋อ ก็คืออันนี้จะเก็บไว้บ่
แม่น
อ๋อทุกคนเลย
ข้อยยินปากอันนั้นเขามาแต่บ้านไงบางเทื่อเขามายามอยู่นี่เขาให้เพิ่นกินนั่น
อ๋อโดยโดยโอ้จะได้ยินเสียงเฮามา
แม่น
โอ้แสดงว่าพ่อเจ้าหอมใจดีหลายทุกคนเลย
อืม
อีพ่ออ่าสาวหอมได้ยินเฮามาเสียงแต่พุ่นแซวแซวก็เลยพ่อสาวหอมก็สิมาเก็บไว้มักแตงพี่น้องคันแขกมาฮอดเที่ยงหน้าเที่ยงไห้ก็คือต้องกินมักแตงเนาะ
แม่น
โอ้ใจดีหลายทุกคนเลย อันนี้ล่ะพี่น้องก็คือเอกลักษณ์ของอ่าชนเผ่ามังกรเห็นบ่ก็คืออ่าเขาเว้าว่าสมัยโบราณคันออกไร่ออกสวนต้องดังพังอ่าต้องดังไฟไว้พี่น้องเอ้ยมันเป็นแนวใดพ่อคันเฮาบ่ดังไฟฮอดฮอดเฮาออกไร่นี่เวลาฮอดไร่นี่เป็นแนวใดคลำบ่หรือว่าจังใด
เออบาง บ่บางเทื่อเรามีของกินก็เฮ็ดกินอยู่หั้นนั่นแหละ
อ๋อคันเวลาเฮาเมื่อเฮาต้องดังไว้
แม่น
เฮาเฮายันสัตว์ป่าเข้าให้บ่
เออ
โอ้ทุกคนนี่มันเป็นประเพณีอ่าข้อยได้ยินบางคนก็ว่าเวลาออกไร่ออกสวนนี่อ่าเวลาเอาฟืนนี่ต้องเอาลงค่อยๆบ่เฮาทิ่มแฮงบ่ได้บ่
เออบ่ได้เด้อแต่กี้เดี๋ยวนี้ได้
อ๋อแตะกี้บ่ได้บ่พ่อ
เออ บ่ได้
คันถ้าเฮาทิ่มแฮงฟืนนี่เป็นจังไดเวลาเฮานอนนี่
คันว่า เวลาเรานอนนี่ผีหลอก
โอ้ผีหลอกเลย
แม่น
ผีมาเฮ็ดเลยกลางคืน
อืม
แสดงว่าเฮานอนบ่หลับเลยบ่
บ่
โอ้ทุกคนเลย มันเป็นตาย้านเนาะ
อืม ซุมื้อนี้ไคหน่อยหนึ่ง
โอ้สมมุติมีใครนิดหนึ่งคันเฮาเฮ็ดแฮงก็คือเก่าแล้วเนาะ
แม่น
ต้องเฮาปฏิบัติในหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ ประเพณีของอ่าชนเผ่ามังกรมันสิแปลกทุกคนเลยคันเวลาอ่าออกไร่ออกสวนก็คือต้องค่อยๆเด้อพี่น้อง
เคยได้เจอไอ้หยังที่แบบมันแปลกๆบ่เรื่องผีอำผีหยังนี่เคยอยู่บ่
บ่ บ่
บ่เคยเลย
อืม
อืม
คันเฮาคันเฮาเฮ็ดผิดต้องมีดอกเนาะ
แต่กี้ เออคันเฮ็ดผิดต้องมี
อ่าจักฮู้ว่าที่ว่าเฮ็ดผิดนะ
อ๋อ
มันจะมีผีมาอำผีหยังนะเฮาเฮ็ดผิดคือแบบหยังแบบใด
สมมุติว่าเราเอาพื้นแต่ไร่นี่เราเฮ็ดถือว่าเราแบก
ทิ่ม
ทิ่ม มันแห้งก็ถือว่า มันลอกโลด
โอ้ ตอนแรกน่ะมันมาโลด
มาโลด
อืมพี่น้องเอ้ย
มันไปอำ
ผีอำแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าเฮาเฮาปฏิบัติว่าเฮ็ดค่อยๆนี่มันจะบ่มีเนาะ
บ่
แต่ว่าไอ้พ่อมานอนนี่ก็บ่เคยมีแม่นบ่
บ่
ต้องเฮาปฏิบัติในพอเนาะ
อืม
คันเฮาปฏิคันเฮาบ่ปฏิบัติแสดงว่าบ่รอดเนาะกลางคืนนอนบ่หลับ
อืมบ่รอดแล้ว อืมนอนบ่ได้แล้ว
แม่น
เคยนอนผู้เดียวอยู่บ่อยู่ไร่นี่
เออเคยนอนอยู่
อืมเนาะนอนผู้เดียวก็กล้าอยู่เนาะ
อืม
คันบ่กลัวนี่แล้วแหล้วพี่น้องบ่นอนเลยเนาะย้านเด้อทุกคนเด้อ
อันหนึ่ง
คันดังไฟไว้แล้วมันจะบ่มาบ่
บ่
เออเนาะทุกคนเนาะแปลกดีเด้อทุกคนเด้อในเขตนี้เนาะ เวลามาให้ต้องดังไฟไว้ และเวลาเราไปเอาฟืนเอาหยังก็ต้องได้วางค่อยๆทุกคนเลย
อืม
และในยามตอนแลงประมาณหกโมงเจ็ดโมงนี่ก็ต้องได้ปากค่อยๆแม่นบ่
อืม
ปากดังๆนี่บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้
อืมพี่น้อง
อ่าในไร่ของไอ้พ่อเฮ็ดนี่สัตว์ป่ายังหลายบ่ไอ้พ่อลิงยังหลายบ่
แปลกดีเด้อทุกคน
โอ้นี่แถวนี้แหละมันอยู่นี่
โอ้
แถวนี้บ่
ยังนี่
มีลิงมีหมูป่าบ่ไอ้พ่อ
เออ อืม
โอ้
โอ้ยเนาะ
ลิงแถวนี้แหละมันอยู่
ป่าทุกคนเลย แสดงว่าคันเวลาเขาสุกคันเฮาบ่บ่ไปตลอดนี่แสดงว่าเบิดเลยเนาะเขาให้
หมด
บ่
เฮาเนาะ
อืม
เหลือ
บ่เหลือเลยทุกคนเลยต้องไปจอบตลอดพี่น้อง
อืม อืม
หมู่บ้านอ่าอยู่ตามภูเขาก็คือสัตว์ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ทุกคนเลยเขาเจ้าอนุรักษ์ไม่พอเนาะเขาเจ้าอนุรักษ์พี่น้องเขตนี้
แม่นแม่น มาในเขตนี้ยอมรับว่าภูผาป่าไม้นี่ยังอุดมสมบูรณ์หลายมันแตกต่างจากหมู่บ้านบ่กวยหลายเด้ในหมู่บ้านบ่กวยมันจะบ่ค่อยได้มีแล้วมันงามบ่
แม่นแม่น
บ่งามคือควายแบบเข้าทางแล้วบันป่ามัน
เออแต่เป็นหยังเจ้าคืองามซะ <laughs>
เป็นจังไดสาวเวียนออกไห้สาวเฮามื้อนี้รู้สึกเป็นจังไดเมื่อยบ่
เมื่อย
เอามา
เมื่อยเนาะตอนนี้พักผ่อนบ่น้อง
ปาดมักแตงพี่น้อง
อืม
นี่
ป้ามักแตงหลายเลยทุกคนเลย
มักแตงหลายหลายเนาะ
นี่ถ้าออกไห้ออกสวนเขตชนบทต้องมีมักแตงหลายเนาะ
ลูกสาว อืม
ผู้ใดลักกินนี่ลิงบ่
ลิง
โอ้
ลิงตัวใหญ่
ลิงตัวใหญ่
มาปาดสิลองกินเบิ่งพี่น้อง
ไง
กินอ่ามักแตงอยู่เที่ยงไห้พี่น้องเอ้ยเนาะแตงไห้ของสาวสาวหอม เย็นดีๆเด้เนาะเขาเอาอันนี้มามุงเนี่ยมันเย็นเด้เนาะบุญตาเนาะ
มา
เบิ่งต้องนั่งข้างนี้เด้พี่น้องว้ายนี่เนาะมันจึงได้เห็นเบิดเนาะมามามาเข้ามาทีมงานเรามานั่งกินมักแตงก่อนจักหน่อย จึงโอ้ยมีแจวพร้อมนี่
อ่านี่ก็จะเป็น
เปิดถ้วยมาเห็นแจวเลยเนาะ
เรียงให้สาวอ้อมทุกคนเลย
มาเด้อมาเด้อกินมักแตงน้ำกันเด้อ
อือฮะ
นี่ก็สาวหอมก็สิพาเบาตาไปเก็บมักแตงเพิ่นว่ามักแตงหลายไอ้พ่อเพิ่นก็บอกว่ามักแตงหลายอยู่ไร่อยู่สวนได้คันเฮ็ดเฮ็ดให้ต้องมีมักแตงคันบ่มีมักแตงแสดงว่าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องนี่เป็นจังได๋สาวหอมมีบ่มักแตงบ่
มี
อยู่ไสโอ้สั่งมาดกแท้ทุกคนเลยนี่โอ้อ้ายขอเก็บได้บ่
ได้
เอาเก็บเลยไหมอ้ายบ่กล้าเก็บละยานให้พ่อเจ้าให้ <laughs> ไอ้พ่อเจ้าบ่ให้บ่น้อง
บ่
บ่ได้ให้บ่อ๋อตอนนี้สาวหอมก็สิเก็บมักแตงเลยทุกคนโอ้มักแตงหลายแท้ดกแท้เนาะอืมจุดนี้มีจักหน่วยเลยเนาะ
สี่
สี่หน่วยห้าหน่วย
อืม
อ๋อทุกคนเลยอันนี้ก็จะเป็นมักแตงของสาวลาวเขาจะปลูกให้ปลูกสวนเนี่ยจะเป็นอีพ่อของสาวหอมแม่นบ่อีพ่อก็เก็บมักแตงได้เพราะว่าแขกมาเยี่ยมมายามอ่าอยู่ไร่อยู่สวนอยู่เทียงให้เพิ่นก็เก็บมักแตงให้สุกินพี่น้องใจดีหลายพี่น้องอาเขตนี้เขาเจ้าก็ปลูกให้เด้เห็นบ่แม่นปลูกให้ปลูกข้าวให้พี่น้องแบบช่วงอ่าวิถีชีวิตสาวลาวซุมเผ่ามังกรเห็นบ่พี่น้องจะเป็นอ่าเที่ยงให้พี่น้องเวลามาให้ต้องพักผ่อนอยู่เที่ยงให้เฮาอ่าเฮ็ดเที่ยงให้ก็คือเวลาฝนตกเฮาก็นอนสะดวกสบายอยู่สะดวกสบายพี่น้องเห็นบ่เที่ยงให้พี่น้องแหนมเบิ่งทางพุ่นก็จะเป็นอ่าหมู่บ้านเด้หมู่บ้านที่บอมตาเดินทางหมู่บ้านสวึอยู่ทางพุ่นจะเป็นเมืองนองพี่น้องเอ้ยโอ้มันไกลเติบเด้อทุกคนเด้
อะไรล่ะ
เอาอีพ่อกับลูกสาวเพิ่นก็เก็บมักแตงพี่น้องสาวหอมมักแตงยังเขาเอิ้นน่ะ
แตงกวาง
มักแตงกวาง
แมน
โอ้โคตรใหญ่เนาะนี่ทุกคนเห็นบ่มักแตงให้เขาเจ้าก็มาปลูกอยู่ให้มันจะเป็นรสชาติวิตามินหลายหน่อยพอเนาะ
แมน
โอ้พี่น้องใจดีหลายทุกคนเลยทางอีพ่อและลูกสาวเด้เฮามาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เอามักแตงสุกินจังได๋เฮาก็สิพา เอฟ ซี ไปรับชมเฮาพักผ่อนอยู่เที่ยงให้ก่อนเพิ่นหน่อยหากพักผ่อนแล้วเฮาก็สิกลับเพิ่นกลับศาลแล้วพี่น้อง โอ้ สาวหอมกับสีลางแล้วพี่น้อย ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นมักแตงหยังนี่เนาะ
อยู่
ฮะ
แกแกระวัง
แกลยวงโอ้แกลยวงพี่น้อง
ระวัง
แกลยวงก็คือมักแตงอันนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่ แตงกวา เมื่อยเนาะสาวหอมเนาะ
ผู้ชายเขาได้แปดร้อยแล้ว
เฮ็ดให้คันบ่มีอาหารต้องกินมักแตงบ่เนาะ
แม่
โอ้ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละวันเฮาก็เกียมไว้เนาะปลูกไว้เนาะ มักแตงเวลาออกไร่ออกสวนก็กินมักแตงละบ่มีอาหารทุกคนเด้
ไปหมูขี้เดียดของเฮาหมูฮึใช่ดิ เขาได้แปดร้อยหมูขี้เดียดของเฮา โอ้ยเขาเอาของเฮาได้แปดร้อยแล้วหมูฮึใช่หมูขี้เดียดของเฮาเนอะ
อื
อยู่ผู้ป่า
ม สาวสวยบ้านป่า มาเยี่ยมมายามถึงไร่ถึงสวนเลยทุกคนเลย <laughs> คัน เอฟ ซี ฝั่งไทยมาน้องก็เก็บมักแตงให้บ่
แม่ทำมีมันแตงเก็บ้ให้
โอ แล้วล่ะบ่น้อง ยังบ่แล้วเนาะ
ยัง
อืม ช่วงนี้ก็มีมักแตงหลายเนาะเราปลูกเนาะปลูกไว้อยู่ไร่ทุกคนคัน เอฟ ซี หลายๆคนอยากมาเยี่ยมมายามน้องน้องว่าว่าตอนนี้อ่ามาได้ทุกคนมักแตงยังหลายเด้คันสิมาอ่าฮอดอ่าสิ้นเดือนนี้ก็บ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้
เบิดแล้วทุกคน เอา น้องใจดีมาแล้วจ้า
ติด
ติดสีเขียวๆ
ติดสีเขียวๆโอ้ติดเปลือกมัน ไอ้ว่าบ่แม่นแก้วเจ้าเท่าแล้ว
โอ้ผู้บ่าวเวียดนามก็มา
แก้วเจ้าสิล่นแล้ว
Hello xin chào
โอ้ยเอามาแต่งจากผู้สาว
เอา
โอ้ย
มีการ
เอา
ยามักแตงรุดมือ
จับมืออีกเนาะ
ยามักแตงรุดมือ
อ่ามันละลายทุกคนเลย
พังพังบ่าววง
อะไร
กับบ่าวเวียดนาม หลังจากกินมักแตงแล้วจูเจ้าบ่ต้องกลับเด้อ
มาจี้ กิน
บกราบแล้วมันเนี่ย
นอนอยู่นี่โลดข่อยสิเมื่อปะ
นอนได้บ่
ผ้าชาวหอมอยู่นี่
นอนอยู่
เอาจีเชียให้ได้
แล้ว
<laughs> นี่
บอกให้จีเชียให้ทำคะแนนได้ตอนนี้เฮ็ดคะแนน
หับนะหับนะ
เออ
หับเอานะหับเอานะ
สาวเฮามาว่าคันท่าเจ้าเสียยาแล้วสำเร็จข่อยให้นอนก็ได้
เบิ่งเบิ่งสิหับมันโอ้ยอย่าญาติ
เออ
เบิ่งเขาหับมักแตงนี่
ฮู้ไปดอกไง
โอ้ย
เนาะแต่งกา
ระวังได้อีพอสาวหอมเห็นจะน้อยระวังเลย
เอา
หลายๆเลยทุกคนเลย
ข่อยสิว่าบ่แม่น บ่แม่นหมู่คอยแล้วนี่เออคนคนเวียดนามเลยเด้
บ่แม่นหมู่คอยได้อยู่จังหวัด
ใหญ่กว่าหน้าจุอีกได้นี่
อืม
ปอตก
เอาเอา
ยังสำคัญเจ้าอยู่ พอจัง
บะเออ โอ้เนาะใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้ครับ บอกคุยก่อนใหญ่ช้ำคอยเลยจ้ะ
ขอบใจขอบใจ ครับอันนี้ชื่อหวาน ขอบใจหลาย
เนี่ย
โอ้มักแตงหลายแท้สาวหอมจะเก็บคือมาหลายแท้น้อง
กินเบิดเด้อของกินมาเบิดบ่ได้
ให้เก็บบ่เมื่อบ่นอนเลย
ได้ไหม
ผ้าห่มก็มีเนาะ
บ่ต้องกินขนาดนั้นบ่ต้องกิน
โอ้ผ้าห่มก็มีทุกคนเลย
ๆมันหวานเลยทุกคนตัวนี้นะ
เอาจะจวดจะจวด
ตัดเลยก็ไอ้
Kiểu mà lấyโดยเดียวเดี๋ยวมันอะไร
จ้าน้ำแต่ลงคือ
โดย
เป็นจะได้อ่ามักแตงให้กับมักแตงกับเจ้าขายอยู่ห้านเป็นจะได้
ตื้อของ
ตัวนี้น่าแซ่บกว่า
ตัวนี้เซฟกว่าเนาะมันมีวิตามินหลายทุกคน
ตัวนี้มันปลอดสารเคมีเขาไม่ได้ใช้
ฮะ
แม่นแม่น
สารเคมี
tiểu có chừng
ตัวนั้นนี่
งาน
เบาแก้ว
มักแตงเขาปลูกไว้หลายมื้อ
ตึงงานตึงเที่ยง
เบาแก้ว
แล้วมันจนแห้วแล้วเพื่อจะ
หิวมักแตงแล้วทุกคนเลย
ดูมักแตง
กินแล้วกินอีกกินเรื่อยๆไปสาวเวียนสาวฮอนบอกว่า
หมดชงหน่วยชามืดแล้ว
กินมักแตงแล้วบ่ต้องกลับถ้ากินบ่เบิด เดี๋ยวคอยบ่อยากกินละตอนนี้บ่กล้ากินละ
คันเจ้าบ่กินก็แล้วบ่ได้เบิดเลย
บ่ได้เบิดบ่ คันถ้าบ่กินก็คล่ำบ่น้องมาฮอดไห้ อ๋อต้องกินเนาะ
นั่น
โอ้
คันเอามาให้นี่นะ
เคยแม่สาวหอม
บ่ใช่ไหม คันเอามาให้เราต้องรักบ่
สมมุติว่าสาวเวียนเฮาออกให้ออกส่วนนี่เฮาลักมักแตงหมูนี่ได้บ่
บ่ได้
ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
โอ
เอาเตรียมกว่า
้
กระเทียมด้วยนะ
จะได้สิตามบ่
ที่เคียงเนี่ย
ตำใช่ไหม ตำแจ้ว
ตำแจ้วโอ้กินกับมักแตงบ่น้อง
อืม แมน
อ่าทุกคนเลย
ตวดเฮากับยาวเปรี้ยวตวดน้อง
เอาสองละเตะเหรอ
สวนเนาะ
เปิดพายกันดิ
ลับซา
เออปะ
หนักเดี๋ยว
จ
ต่อไป
ปะวิลเยา
ยาว
แรงเยาชา สาวเวียนสาวห้อมเอิ้น เอฟ ซี กินมักแตงนี่เด้อ
มาได้มากินมักแตงอยู่ไฮ
ว่าแห้งๆดีกว่ามาเด้อมาเด้อบ่ได้ยินเด้
มาเด้อมากินมักแตงอยู่ไฮเด้
เอ
อ
หายบ่ว่า
๊
มีดได้นี่วะ
ดังแท้
สาวห้อมเอิ้น
มีดได้วะ
เอฟ ซี นี่เด้อ
ว่าฉลาว่ามีดได้
มากิน
ผ้าได้นี่เด้อ
มักแตงนำกันเด้อ
เออ
เอฟ ซี
สวัสดีเด้อสวัสดีเบิดสุคนเนาะ
เอ อ ถ้าบ่ได้อยากมากินก็มาได้เนาะ
วัวนายแอมผ้ามัน
มาได้
มาได้ทุกคนน้องน่าฮักเด้สาวลาว
มามาลองเบิ่ง
ชงไหมวงหุบนะวง
สองคนใจดีหลาย
ลองเบิ่ง
วง
มากินน้ำ
ชงหุบนะ
มักแตงนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่กับผู้สาวเบิ่งมักแตง
ชงมาหุบ
แซ่บหลายเนาะมักแตงไห้เนาะ
ไปจนยิงจนในเนี่ยตัวนี้ก็คือแคบเลยตา
อือ
ยังบ่โกยคมบ่
ตาก็ตะลอได้มัดนี่ได้
คมเลยวะ
คมหลาย <laughs> คอยเลยคิดว่าแค่เจ้าฮัก
หัวมันได้คมเนาะ นั่นเนาะ หัวมันคมเด้
หัวมันคมหัวมันสิกลับเลยบ่น้อง อ๋อสิกลับละทุกคนเลยหลังจากที่เฮาอ่ามาเยี่ยมมายามอ่าถึงไห้ถึงสวนพี่น้องอีพอเพิ่นก็จะดีลูกสาวก็จะดีเด้เฮาสิกลับเพิ่นสิคานละพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้บ่มตาก็อัปเดตเส้นทางครับเพราะว่าบางคนก็ว่าว่าเฮาสร้างคอนเทนต์บ่แม่นทุกคนเลยไกลเลยทุกคนเฮายังเอาเด้ทุกคนเลยเอาพี่น้องเฮาก็สิเกียมไว้แล้วทุกคนเลยสิกลับเพิ่นครับ
โอ้สี่โมงห้าโมงแล้วทุกคนเลยเพราะว่าเฮาหลังจากที่ย่างมาเบิ่งเมื่อยๆนึงทุกคนเลยมาฮอดเที่ยงไห้ของสาวหอมก็พัก
วงไทยรูปได้วง
นิดนึงเนาะกินมักแตงแล้วก็
เดี๋ยวเราบอกไทยรูปไปเลย
ตอนนี้สิพากันกลับแล้วทุกคน
มาพี่ชาวหอม
แดดยังแห้งอยู่แต่ว่าจาก
หอมมาพี่ชาวรูปก่อน
ไห้ของสาวหอมนี่เมื่อบ้านพุ่นก็ไกลหลายเติบพี่น้องเอาพี่ก่อนสาวหอมมา นี่มาอยู่นำกันนี่
เอา ไปลึกเนาะ
อืม สิเมื่อว่าบัดนี้
วงวง
เจ้ากะว่าจักโมงสิไปฮอดบ้านบัดนี้
มาพี่ชายรูปได้มามามาเบิ้งจับมุมก่อนเบิ้งมุมกองนี่
ตอนนี้สี่โมง
สี่โมง
บนหน้าข้างหน้ากองมาพี่
ประมาณห้าโมงหกโมง
ห้าโมงเนาะ
โทรศัพท์หมดแบตแล้วนี่
ห้าโมงหกโมงเนาะ
อืม
โอเคทุกคนเนาะก การมาเบิ่งวิถีชีวิตการเฮ็ดไร่ในเขตชนบทก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลยเนาะ
เอาสาวเวียน สาวหอมสิกลับเลยบ่ กลับเพื่อนกับสายแล้วเนาะ
ที่น้ำมันบุกตาตรงนี้
ไป ทุกคน กลับเพื่อนกับสายแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดเวลาแล้วทุกคนเลยเฮาก็เมื่อละพี่น้องเพราะว่าเฮาก็อัปเดตไปที่ชีวิตสาวลาวมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเขาเจ้าดำรงชีวิตก็บ่เป็นง่ายๆเด้การใช้ชีวิตตามภูเขาพี่น้องอ่าเฮ็ดให้ปลูกข้าวปลูกมักแตงมีหลากหลายเลยพี่น้อง
ไม่
นี่บ่เส้นทาง
จะอาพังฮะ
ฮะ
วิววิว
อืม
จ้ะดีครับ
งามมันอยู่นะ
เออ
โอ้สายลุยนะบ่เมื่อยลุยอยู่แล้ว
สาวหอมเจ้าอ้อมยังนะสาวหอม
รักเอาบ่ รักเอาบ่
มักแตงบ่
แป้ง
โอ้
นักคนสหอมมาคนออกช่วย
เออมามาสิอองอันนี้มา
ไอ้บอกกล้วยออก
ให้ช่วยก่อนจึงแหวะ
เอาจัดการทีมงานเฮา
เออเออ
ฮะ
ไปไปไป
ไป
ช่วยดาวจ้ะ
อันนี้ให้ไพ่นี่ สไลด์แนวไหน
อะไรให้
สไลด์เนี่ยเต้ คลายฮะ
ไปเลยไปเสวียน
นี่ก็ไอ้เฮอมันกี้
ยัง
ต่อเอา
แปะเลยที่นั่งเลยจูบรงเลย
เสนา คือกากระนั่นก็จูบดก
โอ้ยพี่น้องเส้นทางพุ่นละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้อง เฮาก็สิกลับละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฮอดเวลาแล้วพี่น้องสี่โมงห้าโมงแลงแล้วทีนี้เฮาเมื่อแต่
สาวหอม
ให้สองหอมสี่โมงฮอดหมู่บ้านหกโมงเด้
จังหน่วยเจ้าได้มักแตง
บูฮู ประมาณสี่ห้าเลย
นักบ่มานักกันคอย
ประมาณสี่ห้าหน่วย
คอยสิอ้องให้นี่กันนักไหม
เอาเอากลับกลับกลับถึงเลย เส้นทางเห็นบ่เส้นทางกลับบ้านพี่น้อง
ตอนมาบ่ได้เนาะ
ทีมงานเฮาใจเกินร้อยได้
ว่ามันยาก
มาเยี่ยมมายามสาวลาวไปเบิ่งวิถีชีวิตสาวลาวอยู่ให้
ให้เบิ่ง
อยู่ภูอยู่ผาป่าดงทุกคน ไปเก็บมักแตงไปพร้อม มาสาวเวียนตดคนได้ยินยศ
บ้าเซอร์
เกิบบ่
คืออะไรเซอร์
เสียงเกิบบ่
เสียงเกิบ
อ๋อ ไปจะได้น้องเมื่อยบ่
อืม
โอ้เวลาเจ้าเมื่อแต่ละเมื่อแต่ละวันย่างเอาแบบนี้เลยเนาะ
แล้วมันจะเล่า
โอ้มันไกลเติบพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เขตหมู่บ้านน้องก็จะเป็นป่าเลยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์พี่น้องอะไร
คนเดียวก็เมื่อ
อ๋อ
ยังคนเดียว
ยังผู้เดียว จะบ่ได้ญาติบ่เวลาจะเมื่อเฮือนเมื่อซาน
บอก
เออพี่น้องสาวลาวเขตนี้คนสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย อันนี้สาวเวียนก็สิกลับเฮือนกับซานล่ะสาวหอมเพิ่นออกมาแต่งไปก่อน กับทีมงานเฮาพี่น้อง ได้สาวหอมเมื่อยบ่
อือ
เมื่อยก็อดเอา คำว่าฮักเป็นจังไดบัดนี้ ก็อดได้ <laughs> มันไกลก็สิฮอดหมู่บ้านน้องเฮาห้องกับบ่ปากบ่เว้าทุกคนเลย นักอ่องมักแตง
น้องแชน้องปลาไปจังไดนักก็นักเนาะไปกินมักแตงน้องเพิ่นก็บ่ซอยน้องเพิ่นอีก
เอา นี่ สิฮอดฟังเลยทุกคน
ระวังเด้อคอยเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อ ไปไปไป เรื่องพัก ไปไปไปกลับบัด
ตอนนี้น้องสองคนก็สิอาบน้ำก่อนเนาะเพราะว่าอ้ายก็สิเมื่อปะก่อนเด้อ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้วบ่
แม่
นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นสาวลาวเอาให้งานกันมื้อนี้หลังจากมาแต่ให้สาวหอม ให้สาวเวียนแน่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิถีชีวิตสาวลาวเขตนี้น้องๆก็สิเอามักแตงมากินเอ้าน้องบ๊ายบาย เอฟ ซี กันเด้อ บ๊ายบายเด้อสาวหอมไปกันเด้อจ้าเมื่อก่อนเด้อ มื้อนี้บอมตากะสิพา เอฟ ซี ไปรับชมวิถีชีวิตสาวลาวอ่าสาวเวียงกับสาวหอมกับประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้องเฮาก็สิกลับเฮือนกลับซานล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ไปเก็บมักแตงอยู่ไร่ของสาวหอมเพราะว่าช่วงนี้ก็สาวลาวเขาเจ้าก็ปลูกมักแตงหลายพี่น้องเอ้ยบอมตากะสิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าก็มาพบพ้อกันใหม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม